สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงนะคะ สถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันจันทร์นะคะที่ สามสิบเอ็ด นะคะ สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ การอ่านดวงประจำวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพจช่อง Facebook หมอฟ้าไพ่ยิปซีกันนะคะ หมอฟ้าจะมาไลฟ์สดนะคะ สัปดาห์หนึ่งประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะหรือทุกๆวันพระนะคะ ทุกๆวันที่หวยจะออกด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็อย่าลืมติดตามท้ายคลิปหมอฟ้านะคะ มีเลขนำโชคประจำวันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันจันทร์นะคะ ที่ สามสิบเอ็ด นะคะ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่ใบที่หนึ่งกันเลยนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์กันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ อัศวินถ้วยนะคะ ก็เรียกว่าได้กัลยาณมิตรที่ดีนะคะนะ หรือตัวเราเองนะคะ มักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้ดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะราชินีเหรียญนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะ กิจการร้านค้าประสบผลสำเร็จดีนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะ ก็เรียกว่าจะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้นนะคะ ในวันนี้หกดาบนะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะต้องรอคอยในเรื่องของระยะเวลาสักนิดนึงนะคะการงานก็เรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ได้เพื่อนที่ดีได้มิตรที่ดีนะคะนะ เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูดีนะคะ การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะ ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ มีปัญหามีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ ก็เรียกว่าสามารถที่จะไกล่เกลี่ยเคลียร์กันได้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ มีเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดนะคะ ในช่วงนี้นะคะรวมถึงนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้โดยรวมแล้วก็เรียกว่ายังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะนะ มีความสุขดีนะคะ อาจจะเงียบๆหงอยๆเหงาๆเปล่าเปลี่ยวหัวใจกันบ้างนะคะ หรือใครบางคนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะในช่วงนี้อาจจะด้วยหน้าที่การงานนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายนะคะช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำด้วยนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะซิกเซนลางสังหรณ์แม่นยำนะคะนะรวมถึงช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของหน้าที่การงานการวางแผนงานการวางโครงการนะคะเรียกว่ามีไอเดียมีโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะคะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะถ้าถามในเรื่องของโชคลาภนะคะก็เรียกว่าโชคลาภมีนะคะนะตัวเลขจากความฝันนะคะจากผู้หญิงผิวขาวผอมบางนะคะจะนำโชคลาภมาให้เราได้ด้วยเช่นกันนะคะราชินีพระจันทร์ขึ้นมานะคะช่วงนี้สุขภาพนะคะก็ต้องระวังในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะด้วยนะคะคนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะหนึ่ง สอง สามนะคะขอโทษนะคนเกิดวันจันทร์นะคะใบที่หนึ่งเด็กถือถ้วยนะคะช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์นะคะจะทำอะไรรอบคอบนะคะนะเรียกว่ามีความสุขุมมีความรอบคอบนะคะการงานการเรียนการศึกษานะคะประสบผลสำเร็จดีจะได้รับข่าวดีนะคะเด็กถือถ้วยนะคะช่วงนี้ใครบางคนนะคะอาจจะหมกมุ่นอยู่กับตำรับตำราหนังสือหนังหานะคะนะหรือการเรียนที่เกี่ยวข้องในเรื่องของโหราศาสตร์ด้วยนะคะนะเด็กถือถ้วยบุตรบริวารจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะแปดถ้วยช่วงนี้ก็เรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นอนดึกๆดื่นๆนะคะนอนไม่ค่อยจะหลับกันเลยทีเดียวนะคะในช่วงนี้สองถ้วยก็เรียกว่าจะมีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามานะคะดวงมีคนให้ความเมตตาเอ็นดูดีนะคะนะรวมถึงมีคนมักจะเข้ามาขอคำปรึกษานะคะขอคำชี้แนะขอแนวทางสิ่งต่างๆจากเราด้วยนะคะคนเกิดวันจันทร์เป็นคนที่ขี้น้อยขี้น้อยใจนะคะนะมักจะเป็นทุกข์เกี่ยวกับความคิดนะคะคิดในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะนะพอทุกข์มากๆเข้าก็คิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับนั่นเองนะคะ การงานเรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะในช่วงนี้นะในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าการเงินไม่ถึงกับติดขัดเลยทีเดียวนะคะได้คู่รักคู่ครองที่ดีนะคะช่วยเหลือเกื้อหนุนในเรื่องของการเงินซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่าโดยรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีมีความสุขดีอยู่นะคะเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะแต่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะในช่วงนี้ด้วยภาระหน้าที่ในเรื่องของหน้าที่การงานนั่นเองค่ะทำให้ใครบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าน้อยๆน้อยใจคู่ครองน้อยใจคนรักอยู่บ้างนะคะในช่วงนี้คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันจันทร์นะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของความดันไมเกรนนะคะนะเรียกว่าเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ คนเกิดวันจันทร์กินเก่งทานเก่งนะคะ อาหารขนมนมเนยเรียกว่าอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้ระวังน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะ คนเกิดวันจันทร์หาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะ โชคลาภคนเกิดวันจันทร์ถามว่ามีไหมนะคะ โชคลาภคนเกิดวันจันทร์มีนะคะ ลองดูนะคะ ตัวเลขจากความฝันนะคะ รวมถึงเช้ามาให้ใส่บาตรทำบุญนะคะ ก่อนนะคะนะ แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นโชคลาภก็จะตามมานะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันอังคารหนึ่ง สอง สามมาดูนะคะ คนเกิดวันอังคาร ได้สิบเหรียญเลยนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ วันนี้โดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชคกันแต่เช้าเลยนะคะนะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะนะ หรือตัวเราเองอาจจะต้องเข้าไปไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับผู้อื่นนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับตำรับตำราหนังสือหนังหาหาความรู้สิ่งต่างๆนั่นเองนะคะหนึ่งไม้เท้าจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะ การงานการเรียนการศึกษาการสอบแข่งขันเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จดีนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะหนึ่งไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะนะการเงินไม่ถึงกับติดขัดนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ใครบางคนอาจจะอยากได้เงินมาในการลงทุนการขยับขยายกิจการนะคะ หรืออาจจะต่อเติมที่อยู่ที่อาศัยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนะ ในเรื่องของความรักโดยรวมแล้วเป็นความรักที่ดีมีความสุขดีนะคะ เอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ แต่คนโสดช่วงนี้อาจจะต้องโสดต่อไปก่อนนะคะ เรียกว่าโสดนานแต่งงานช้านะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ โดยรวมแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ อาแต่มี Tower ขึ้นมานะคะ Tower ขึ้นมานะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ รวมถึง Tower ขึ้นมานะคะ ช่วงนี้ให้หมั่นทำบุญนะคะ ทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะ ทำบุญกับมูลนิธินะคะนะ เรียกว่าเพื่อที่จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเรานั่นเองนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ถวายเทียนคู่เกี่ยวกับในเรื่องของความรักก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันอังคารระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ เรียกว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันนะคะนะ รวมถึงจะเดินทางไปไหนต้องตรวจตรวจเช็คสภาพรถให้ดีก่อนนะคะนะ จะได้ไม่เกิดเอ่อเรียกว่ายางรั่วนะคะนะหม้อน้ำแตกได้ระหว่างทางนั่นเองนะคะ ช่วงนี้การเงินก็เรียกว่าทุกขลาภนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ มีเหตุให้ต้องได้เงิน แต่ก็มีเหตุให้ต้องเสียไปกับการซ่อมแซมนะคะนะ หรืออาจจะมีเหตุที่ต้องเสียเงินโดยที่เราไม่ได้คาดคิดนั่นเองนะคะ ช่วงนี้จะเดินทางไปไหนระวังในเรื่องของอุบัติเหตุการเจ็บป่วยภายในการเป็นร้อนในกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูแลสุขภาพด้วยนะคะ โชคลาภคนเกิดวันอังคารมีนะคะ แต่ช่วงนี้ให้หมั่นทำบุญนะคะนะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะหนึ่ง สอง สาม คนเกิดวันพุธนะคะ ใบที่หนึ่งสี่ดาบนะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันพุธอยู่ในสภาวะของการรอคอยนะคะ คิงเหรียญรอคอยเงินก้อนใหญ่อยู่หรือเปล่าคะ คนเกิดวันพุธนะ มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับเงินก้อนใหญ่นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะสี่เหรียญก็เรียกว่าช่วงนี้จะลงทุนจะขยับขยายจะทำอะไรนี่เรียกว่าคนเกิดวันพุธมีความรอบคอบมากขึ้นนะคะนะ เรียกว่ารักแล้วก็หวงแหนในหน้าที่การงานที่ตัวเองทำอยู่นั่นเองนะคะ แต่ช่วงนี้ใครบางคนนะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องลาหยุดลาพักร้อนนะคะนะ หรืออาจจะแบบคือช่วงนี้สุขภาพร่างกายอาจจะต้องมีเหตุให้ต้องนอนพักรักษาตัวนะคะนะ แต่หน้าที่การงานก็เรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ คนเกิดวันพุธโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะ ก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จจะได้รับข่าวดีนะคะรวมถึงคนเกิดวันพุธนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักช่วงนี้มันอาจจะดูเงียบๆเงาๆหงอยๆนะคะนะ ความรักไม่ค่อยจะโดดเด่นนะคะในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันพุธมักจะมีปัญหาในเรื่องของช่องปากช่องฟันนะคะนะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะนะ ปวดหลังนะคะ มีเหตุให้ต้องนอนพักรักษาตัวนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปงานอวมงคลด้วยนะคะหกถ้วยนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆ ได้พบมิตรเก่า ได้พบเพื่อนเก่านะคะ ในช่วงนี้ก็เรียกว่าคนเกิดวันพุธนะคะ ใครบางคนอาจจะหยุดอยู่กับบ้านนะคะ อยู่กับคนรัก อยู่กับครอบครัวนะคะ อยู่กับบุตรบริวารลูกหลานภายในบ้านนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าคนเกิดวันพุธนะคะ มีการทะเลาะมีปัญหากับใครนะคะ ก็เรียกว่าสามารถที่จะไกล่เกลี่ยเคลียร์กันได้นะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ คนเกิดวันพุธระวังนะคะ ช่วงนี้ความรักครั้งเก่ามีโอกาสที่จะรีเทิร์นกลับมานะคะนะ เรียกว่าความรักครั้งใหม่ก็ยังอยู่ความรักครั้งเก่าก็จะมานะคะ โชคลาภคนเกิดวันพุธมีนะคะ ลองดูนะคะ ตัวเลขเก่าๆนะคะนะ โชคลาภมีนะคะ ต่อไปนะคะ ขออนุญาตนะ ต่อไปคนเกิดวันพฤหัสนะคะหนึ่งขอโทษนะมาสามใบเลยนะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ The Moon นะคะ ช่วงนี้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะนะ มีเรื่องให้ต้องให้คิดให้ต้องกังวลใจนะคะ ในช่วงนี้เนาะหนึ่งถ้วยนะคะ ก็เรียกว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะนะ ใครที่บางคนรอคอยอะไรอยู่นะคะนะ ก็เรียกว่าจะมีสัญญาณการตอบรับที่ดีกลับมานะคะหนึ่งเหรียญรอเงินก้อนใหญ่หรืออยู่หรือเปล่านะคะนะ คนเกิดวัน พฤหัสนะคะ ก็เรียกว่าจะมีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามานะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการเงินนะคะนะ เรียกว่าจะได้มิตรดีได้เพื่อนดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แต่ตัวเราเป็นคนที่ขี้น้อยขี้น้อยใจนะคะ ช่วงนี้อาจจะอยู่ในสภาวะที่แบบน้อยใจเพื่อนร่วมงานน้อยใจหัวหน้างานน้อยใจคนรักได้ด้วยเช่นกันนะคะ การเงินกินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะนะแต่ก็เรียกว่าดวงมีโชคมีลาภอยู่นะคะ ในวันนี้นะคะหนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชคนะคะ ลองดูนะคะตัวเลขจากความฝันนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ โดยรวมแล้วเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ มีความสุขดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ แต่ตัวเราเป็นคนที่ชอบคิดเล็กคิดน้อยนะคะนะชอบหึงชอบหวงนะคะนะไม่ค่อยจะไว้วางใจคนรักนะคะ เรียกว่าควรจะหันมาเอาอกเอาใจดูแลเอาใจใส่กันจะดีกว่านะคะ สุขภาพคนเกิดวันพฤหัสนะคะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะนะคะนะนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะนะหรือใครบางคนช่วงนี้ก็เรียกว่าน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะยิ่งเรียกว่ายิ่งเครียดยิ่งทานนะคะ น้ำหนักตัวขึ้นนะคะ หาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะรวมถึงคนที่มีคู่นะคะ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์ด้วยนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะ รวมถึงสี่ดาบนะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสอาจจะต้องรอคอยบางสิ่งบางอย่างก่อนนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะ เดินทางไปงานอวมงคลนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้อย่าคิดมากนะคะ คิดมากแล้วเดี๋ยวจะฟุ้งซ่านนะคะ จะเกิดการเจ็บการป่วยนะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อนอนพักรักษาตัวได้นะคะ ในช่วงนี้โชคลาภมีนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ให้มันทำบุญนะคะ ทำบุญกับคนตายกับโลงศพนะคะนะ ซื้อผ้าขาวห่อศพนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ ใบที่หนึ่ง สองเหรียญ ช่วงนี้การเงินหมุนติ้วเลยนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะ เข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารกดบัตรเครดิตได้นะคะ หรืออาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาใช้ก่อนนะคะ ในช่วงนี้สี่ถ้วยนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นดังที่เราคิดแล้วก็หวังเอาไว้นะคะ เรียกว่าต้องเผื่อใจสำหรับความผิดหวังไว้ด้วยนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะ ห้าถ้วยนะคะ ก็อาจจะมีความน้อยๆ เพื่อนร่วมงานน้อยๆ คนรอบข้างนะคะ ในช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์คิดเล็กคิดน้อยคิดเยอะคิดจุกคิดจิกนะคะนะ คิดบวกคิดดีสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองจะดีกว่านะคะ การเงินช่วงนี้ก็เรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังเลยเหมือนกันนะคะนะ เรียกว่าร้อนๆหนาวๆนะคะ กับหนี้สินสิ่งต่างๆนั่นเองค่ะในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังนะคะ อาจจะมีคำพูดที่ขัดแย้งกัน มีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ ใครบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะขี้งอนน่ะ งอนเพื่อที่จะให้คนรักเอาอกเอาใจนั่นเองนะคะนะ หรืออาจจะมีในเรื่องของอารมณ์ขี้หึงขี้หวงเข้ามาด้วยนะคะ หรือใครบางคนนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยมั่นใจในความรักครั้งนี้เอาซะเลยนะคะคนโสดนะคะ ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ก็เรียกว่าหาคู่รักหาคู่ครองยากนะคะนะ เรียกว่าโสดนานแต่งงานช้าเลือกมากเลือกเยอะนั่นเองค่ะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้มักจะมีปัญหาในเรื่องของระบบลำไส้นะคะ โรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะ กินทานอาหารไม่ย่อยท้องร่วงท้องเสียนะคะ รวมถึงอาจจะมีอาการร้อนร้อนหนาวหนาวด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ อาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยสบายหรือเปล่านะคะ เรียกว่าต้องดูแลเอาใจใส่ตัวเองด้วยนะคะนะเจ็ดเหรียญนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะคนเกิดวันศุกร์กำลังมองในเรื่องของการเงินนะ เงินเก็บเงินเก่าเงินที่เก็บสะสมอยู่นั่นเองอาจจะต้องนำออกมาใช้นะคะนำออกมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินก่อนนะคะ ในช่วงนี้แต่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะ ถ้าใครชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ มีโชคลาภไม่เยอะนะคะนะ อย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งด้วยนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะ อ๋อคนเกิดวันศุกร์นะคะห้าถ้วยเนาะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไปงานอวมงคลด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ สอง สามคนเกิดวันเสาร์นะคะ ใบที่หนึ่งห้าดาบช่วงนี้มีความกังวลสับสนว้าวุ่นใจนะคะนะห้าดาบขึ้นมานะคะ ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ตัวเราเองสักนิดหนึ่งนะคะนะอาจจะเกิดการทะเลาะการขัดแย้งนะคะ การมีปัญหากับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานนะคะ กับคนที่เขามียศมีตำแหน่งสูงกว่านั่นเองนะคะ เดวิลก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะ อาจจะรู้สึกว่าตัวเองถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ ถูกกลั่นแกล้งนะคะนะไม่ได้รับความยุติธรรมได้นะคะ เดวิลนะคะ ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ ในช่วงนี้อาจจะเกิดการทะเลาะกันมีปากเสียงกันนะคะ การถูกนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายนะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของงานหัวงานประมูลนะคะ ซึ่งเขาอาจจะมีในเรื่องของการเล่นพรรคเล่นพวกกันนะคะ เราอาจจะสู้เขาไม่ได้นะคะ การค้าการขายช่วงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ อาจจะเจอพวกมาเฟียนะคะนะ The Lover ก็ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ รู้จักปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับสภาวะสถานการณ์ช่วงนั้นๆด้วยก็แล้วกันนะคะนะ The Lover เรียกว่ามีเสน่ห์ที่คำพูดนะคะ เพราะฉะนั้นใช้คำพูดใช้วาจาของตัวเราให้เป็นประโยชน์นะคะนะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้หามากใช้มากได้มาจ่ายไปการเงินหมุนเลยทีเดียวนะคะนะใครบางคนช่วงนี้อยู่ในสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ ถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินนะคะ ถูกโกงถูกหักหลังนะคะ ช่วงนี้ถูกแทงข้างหลังนะคะ อาจจะ เอ่อเรียกว่าถูกแทงข้างหลังจากคนที่ใกล้ชิดกับคนที่เรารู้สึกว่าไว้วางใจนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เรียกว่าอย่าไว้ใจใครมากกว่าตัวเองนะคะนะ การเงินไม่แนะนำให้ใครหยิบยืมนะคะนะ เพราะช่วงนี้มีโอกาสจะผิดใจกันในเรื่องของการเงินได้นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ ต้องระวังในเรื่องของปัญหามือที่สามปัญหารักสามเศร้านะคะนะ เรียกว่าความรักครั้งใหม่ก็ยังอยู่ความรักครั้งเก่าก็จะกลับมา มันเป็นความรักที่คาราคาซังยืดเยื้อนิดหนึ่งนะคะนะ คนโสดมีโอกาสที่จะเข้าไปเป็นมือที่สามของผู้อื่นได้นะคะในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ มักจะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ระบบ ระบบปอดนะคะ ระบบทางเดินหายใจติดขัดนะคะ รวมถึงกินทานอาหารไม่ย่อยนะคะ ท้องอืดท้องร่วงนะคะ หรือใครบางคนนะคะ ช่วงนี้อาจจะเที่ยวกลางคืนเยอะสักนิดหนึ่งนะคะนะ อาจจะมีในเรื่องของอาการแห้งอาการมึนเมาได้นะคะสามดาบขึ้นมาระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ คนเกิดวันเสาร์นะ ไม่ว่าจะเป็นกับคนรักกับคนรอบข้างนะคะ หรือกับหัวหน้างานช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของคำพูดที่มักจะทิ่มแทงจิตใจกันเสียดแทงกันนะคะนะ ก็เรียกว่าอะไรที่ยอมได้อะไรที่นิ่งได้ก็ควรจะนิ่งเสียนะคะ มันเป็นแค่สถานการณ์แค่วันเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองนิดนึงนะคะ คนเกิดวันเสาร์เช้ามาให้ใส่บาตรทำบุญนะคะ อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะนะ จะได้เป็นการปัดเป่าสิ่งไม่ดีในวันนี้นั่นเองนะคะ คนเกิดวันเสาร์โชคลาภไม่มีนะคะนะ ไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคนะคะนะ เพราะว่ามีสามดาบห้าดาบอ่ะแนะนำให้มันทำบุญดีกว่านะคะ ถ้าเสี่ยงโชคมันจะเฉียดนะคะนะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของเลขมงคลประจำวันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะไพ่ยิปซีนะคะ จะให้เลขมงคลประจำวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เป็นเลขอะไรกันบ้างนะคะ เลขหนึ่ง เลขหนึ่งนะคะ เลขศูนย์ เลขสาม เลขศูนย์ เลขห้านะคะ เลขมงคลนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ ก็มีเลขหนึ่ง เลขหนึ่ง เลขศูนย์ เลขสาม เลขศูนย์ แล้วก็เลขห้านะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ